สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้จะพาทุกท่านมา ดูวิธีการโคลนฮาร์ดดิสก์ ก็ หน้าตาหน้าจอที่เห็นตอนนี้นะครับ ก็เป็น ระบบปฏิบัติการ Windows พี อี สิบเอ็ด ของแผ่น HirenBoot ซี ดี นะครับ ก็ถ้าเราจะทำการโคลนฮาร์ดดิสก์ก็ไปที่ เมนูปุ่ม Start นะครับ ที่เมนูปุ่ม Start คลิกนะครับ แล้วก็ ไปที่ All Program แล้วก็ไปที่เมนูย่อย Hard Disk Tool นะครับ ไปที่เมนูย่อย Partition Tool Partition Tool นะครับ แล้วก็ไปที่โปรแกรม DiskGenius ก็รอโปรแกรม DiskGenius นะครับ เปิดขึ้นมา หลังจากที่โปรแกรม DiskGenius เปิดขึ้นมาแล้วนะครับ ไปที่เมนูด้านบนนะครับ เมนู Tool แล้วก็เลือกคำสั่ง Clone Disk ตัวโปรแกรมนะครับก็จะให้เราเลือก ต้นฉบับนะครับ ผมก็จะเลือกตัวนี้นะครับ เป็นต้นฉบับที่ต้นฉบับกดโอเค แล้วก็ให้เลือก ปลายทางนะครับ ที่ปลายทางก็กดตรงนี้นะครับ กดโอเค เสร็จแล้วเราก็กดปุ่ม Start ครับ โปรแกรมมันจะถามยืนยัน เพราะว่าข้อมูลมันจะถูกเขียนทับกันนะครับ ให้ตกลงนะกดโอเคไป ก็รอนะครับ โปรแกรมก็จะทำการ Copy ไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ จนกว่าจะเสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ จะช้าจะเร็วก็ขึ้นอยู่กับ ความจุของดิสก์นะครับ ตอนนี้ก็จะพักไว้ก่อนนะครับ
จากที่โปรแกรมโคลนเสร็จแล้วนะครับ ก็จะขึ้นคำสั่ง complete
กดที่ ปุ่ม complete แล้วก็ปิดโปรแกรม แล้วก็รีสตาร์ทเครื่องนะครับ shutdown เครื่องเลย ก็เป็นอันเสร็จ คลิปนี้เพียงเท่านี้ขอบคุณและสวัสดีครับ